สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับช่องคิตตี้จัง Channel อีกเช่นเคยเป็นประจำนะคะ กับด้านความเชื่อสายมูเตลูค่ะ อันนี้ก็ถือเป็นความเชื่อเฉพาะบุคคลนะคะ ลองทำดูก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะคะ วันนี้คิตตี้จัง Channel จะพามาทำคลิป การบูชา พลาหวาน ถวายพระแม่ธรณีนะคะสำหรับคนที่มีกิจการค้าขาย หรือไม่ได้ทำการค้าขายก็สามารถทำได้เช่นกันค่ะ สามารถทำได้ตอนเช้ามืดเลยนะคะ ตอนก่อนเปิดกิจการก่อนการค้าขายนะคะ ให้ทำเลยค่ะ ให้ทำแบบนี้นะคะ ให้ใช้ข้าวเจ้า ที่หุงสุกมาใหม่ๆ ปั้นมาทั้งหมด 9 คำค่ะ ถ้าใครทานข้าวเหนียวก็ใช้ข้าวเหนียวเช่นกันค่ะ สามารถทำได้เช่นกัน แล้วก็นำน้ำตาลมาคลุกแบบนี้เลยนะคะ คลุกแบบนี้ค่ะ 9 คำทั้งหมด 9 คำคลุกแบบนี้เลยนะคะ 9 คำค่ะทำให้มันหวานทั้งหมดเป็นเรียกข้าวพาหวานทั้งหมด 9 คำนะคะ แล้วก็มี น้ำแดง 1 แก้ว น้ำเขียว 1 แก้ว น้ำเปล่า 1 แก้วนะคะ เทียน 1 คู่ ธูป 2 ดอก ดอกไม้คู่หนึ่งนะคะ เตรียมมาแบบนี้นะคะ แล้วก็จุดค่ะ ลมแรงไปนิดนึงค่ะ จุดใหม่ไม่เป็นไรนะคะ ให้เราเอามือเคาะพื้นดินเลยนะคะ3 ครั้ง เป็นการบอกกล่าว แล้วเราก็บอกกล่าวพระแม่ธรณี วันนี้ ข้าพเจ้าชื่อนามสกุลเราก็เอ่ยบอกไปได้เปิดทำการค้าขาย ขอให้มีลูกค้า เข้ามาซื้อจับจ่ายใช้สอยเยอะๆ ไม่ขาดสาย เงินไหลกองทองไหลมา ไม่ขาดไม้ขาดมือ ขอให้ข้าพเจ้าค้าขายดีๆ กิจการรุ่งเรือง เงินไหลมาเทมานะคะ เราก็พูดแต่สิ่งที่ดีๆ สามารถพูดได้อีกหลายๆอย่าง เกี่ยวกับสิ่งที่ดีๆ ที่ทำการค้าขาย เงินทองไม่ขาดไม้ขาดมืออะไรเราก็พูดไปนะคะ ให้เราทำแบบนี้นะคะ ลองทำดูค่ะ แล้วก็ให้เราเทน้ำแดงลงพื้นดินไป สักประมาณครึ่งแก้ว เพื่อเป็นการสักการะนะคะ เทียนดับก็ไม่เป็นไรนะคะ ลมแรงค่ะ แบบนี้นะคะ ปล่อยตั้งทิ้งไว้จนกว่าธูปจะหมดนะคะ ลองทำดูนะคะ พาหวาน9 คำค่ะ แบบนี้ค่ะ ใช้ธูป1 คู่ ใช้เทียน1 คู่ ดอกไม้1 คู่นะคะ ข้าว9 คำนะคะคลุกน้ำตาลค่ะ น้ำแดงน้ำเขียวน้ำเปล่านะคะ เป็นการเรียกลูกค้าเข้าร้านนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ของคิตตี้จัง Channel ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ เพื่อบอกต่อเป็นธรรมทานและเป็นประโยชน์ต่อไปให้เพื่อนๆได้รับฟังรับชมด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปค่ะสำหรับวันนี้ช่องคิตตี้จัง Channel ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ